สั้นไปนะเลื่อยไปเลื่อยสั้นไม่เหมาะนะครับทุกคน ต้องดูหน้างานด้วยนะครับจะใช้เลื่อยใบเลื่อยกับอะไรเนี่ยระยะชักมันพอหรือเปล่าอย่างเนี้ยหน้ามันประมาณเกือบ4 นิ้วอ่ะ3 นิ้วนะครับประมาณ3 นิ้วนะเห็นไหม มันจะถีบแบบนี้เสียของเลยนะ ดังนั้นใช้งานใบเลื่อยก็ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ นี่ ใช้ใบเดิม นี่ถ้าหน้างานยาวใหญ่เราก็ต้องใช้ใบยาวนะครับ งั้นการเลือกใบก็เหมาะให้เหมาะสมนะครับ ฟันเข้าบ่าย ทนมากใบนี้สุดยอดเลย ฟันเข้าบ่าย